อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้ช่อง AYAMA Capital ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ AYAMA Capital นะคะ วันนี้จะเป็นคลิป V ไฟ ของแคน Shadow Paladin นะคะอ่ะไม่ใช่ออราเคิล
ไม่ใช่ออราเคิล
ทิงแทงนะคะ สาย แบทเทิลซิสเตอร์ กับนารุคามิค่ะ สายเวอร์มิเลียน
ครับผม
มาดูกันเลยว่าใครจะเป็นฝ่ายชนะไปนะคะ
พี่ว่าบอกเลยนะครับว่า เราจะทุ่มทุกสิ่งเพื่อชัยชนะ มาหนึ่งสองสามสี่ยิงชุบ โอเคพี่ว่าเริ่มก่อน เปลี่ยนสี่ใบ
ใบเดียวค่ะ
ทำไมมันต่างกันขนาดนั้นนะสองสามสี่นี่ครับเอ๊บเอ๊บเซตอัพแวนการ์ดปากิดดากูน
วินาทีแห่งสุริยาสุอุซุเมะค่ะ
โอ้ยมือไปแล้วเริ่มรถจบการหนึ่งใบครับรถไลท์เป็นไมตี้โบดากอน เอ้ยดากูนตัวเริ่มจบการหนึ่งใบสกิลไมตี้เปิดห้าเกรดสามไม่เกินหนึ่งใบขึ้นมือเบอร์มิเลียนครับแล้วก็ทิ้งมือหนึ่งใบจากการหยิบครับ ทิ้งฟอนติเกอร์และจบเธอเลย
เชิญจั่วไลท์ค่ะ จัดการหนึ่งใบ เปิดห้าหาเกตสาม
มีไหมโอ้ยเอาอีกแล้ว นี่มันท่าประจำของออราเคิลที่แทงแทบทุกสายเลยนี่หว่า
อืม ทิ้งมือหนึ่งค่ะ แล้วก็บายอาม่าแวนบวกหมื่นบวกคิ
โอเคครับ แล้วก็ตัวแวนเองมันเห็นการสองกองครับ บวกห้าพันก็จะเป็นบวกหมื่นห้านั่นเอง
ตีเลยค่ะ
โนกาดครับ
ไม่ใช่ ไม่มี
สองดาเมจครับ โจโอครับ
ผ่านเลย
เป็นหนึ่งใบหนึ่งก่อนคีพลังผ่านนะครับ
ผ่านแล้ว
จะไม่จบการหนึ่งใบจะต้องการอะไรเป็นโบสไปดากอนครับ เป็นตัวยืนหมื่นสองนั่นเองหมื่นสองมันการ์ด
อืม ไม่ป้องกัน
ได้เช็คฮีลทริกเกอร์ฮีลได้พลังแวนจบไปเลยครับ
เป็นตัวหนึ่งไลท์ค่ะ ชูเกะ
ชูเครต
สกิลโซบัสหนึ่งใบ
โอ้ยเอาอีกเอาพี่ยา
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า
โอ้โห
ว้าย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 แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง
อะไรเหรอครับอ๋อมันเอาไว้ใต้กอง
มันต้องสลับใช่ อืม ห้าใบ โอเค อ่ะ
เอาอีกแล้วเอาอีกแล้วเอ้ยมันเอาไว้หัวกองนี่
ใช่ อันนี้โชว์แล้วแปะไว้หัวกองเป็นเกรดสามที่เราไปใต้กอง เราเกือบลืม อันนี้บอกห้าพัน อาม่าบายตัวเองบอกหมื่นบอกคิ
โอ้ยเอาอีกแล้วแต่ว่าพี่วศยืนหมื่นสองแล้วพี่วศถือว่าพี่วศสบายได้เปราะหนึ่งแค่เปราะหนึ่งอะนะ
เดี๋ยวจะโดนตีค่ะ เก็บไว้ก่อนดีกว่า
เดี๋ยวโดนตีนะ
มันตีแถวหน้าเนาะ
ใช่ครับ ตีแถวหน้าไม่แถวหลังไม่โดน
เขาจะบัสหนึ่งค่ะ
ครับ
ดูการ์ดสามใบบนถุงกองการ์ดคอการ์ดที่ว่าว่า Battle Sister ไม่เกินหนึ่งใบลงช่องเรือ
แล้วที่เหลือ
ที่เอาไว้บนถุงกองการ์ดใจชอบ
โอเค ก็คือเรียงกองนั่นเอง
อืม
เอาอีกแล้ว
ตามใจชอบ เอ๊ะเดี๋ยวนะแป๊บหนึ่ง
ได้เลย
ใช้ตามใจชอบ
ครับ
เมื่อลงสนามแสดงหนึ่งใบค่ะ เป็นแบสซิคอร์ลง
เอาขึ้นมือไม่ใช่เหรอ
ไม่เอาขึ้นมือ
แล้วก็เห็นสองกองบวกห้าพันนี่
ใช่ห้าพัน
<coughs> ตีแรงนะเนี่ย
สิบเจ็ด ยี่สิบเจ็ดสามเจ็ดสองขี
สามเจ็ด หืม อ่าไม่กาด ชี้พลังเอ้ยนึกว่าชี้
ฮิวทิกเกอร์
สองแดงครับบอมิเลียน ฟอนต์หน้ามือ
ผ่านเลย
เรียวสแตนแอนด์ดรอครับผมพี่ว่าทำการไลท์ครับ ดากอนิกไคเซอร์วอมิเลียน ร่างแรกนะ Accel ทู จั่วหนึ่งใบครับ จากนั้น อืม อ่ะ คอสปาร์คแอโร่ครับ สกิลของสปาร์คแอโร่โซบัสหนึ่งใบ รีไฮตัวเองครับ ทำการซูเปอร์ไลท์เป็นดากอนิกไคเซอร์วอมิเลียนเดอะบัตจากกอ คือมันไลท์มันไลท์ไคเซอร์แหละ แต่ว่าพี่ว่าจะไลท์เดอะบัต จากนั้นตัวไคเซอร์จะได้รับสกิลคือ เวลามันตีเรียกาศตายเนี่ย มันจะได้ อ่า บายแทนการเอาขึ้นมือ ไม่ใช่การรีไทร์นะครับผม ไลท์ครับ เปิด Accel สองตัวหนึ่ง สกิลของวันการ์ดครับ เคาน์เตอร์บาร์หนึ่งครับ เอามือหนึ่งไปเข้าโซ่พี่วศเอาเป็นเดอะบัตเข้าโซ่ครับ ไม่ใช่เดอะบัตเอาร่างแรกเข้าโซ่ เมื่อเอาเข้าโซ่ครับ จะบวกหนึ่งได้กับห้าพัน แต่ว่าถ้าเอาเวอร์มิเลียนร่างแรกเข้าโซ่ครับ บวกหมื่นครับ แล้วก็หนึ่งคีย์เข้า นี่เป็น
จบแค่นี้กี่เดือนพอ
ไม่ไม่ไม่แต่ถ้าจะยิงแดมต้องโซบาร์เพื่อบวกได้ ลงครับ อ่า สกิลลงมาสนามเปิดห้า หยิบโบมิเลียนหรือสปาร์คแอโร่ไม่เกินหนึ่งใบพี่วศหยิบเป็นโบมิเลียนครับ ขึ้นมือ ถ้าหยิบขึ้นมือทิ้งมือหนึ่งใบ นี่ครับ อืม ทิ้งเป็นฮิลทิกเกอร์ครับ แล้วก็ลงอีกตัวหนึ่ง เปิดห้า ไม่เจอครับ สับกอง สองคนนี้มีสกิลครับ เมื่อทุกครั้งที่เห็นแวนตีฮิต มันจะบวกห้าพัน แบทเทิลครับ แวนตีสองหมื่นเจ็ด สองคิสามได
สองเจ็ด
ใช่ครับ สี่สองเก้า
สี่สี่ค่ะ
สี่สี่ก็สองไลท์สามใบเช็คครับใบแรกไม่มีใบที่สอง front trigger ฐานะบวกหมื่นทำอย่างใหญ่ third check heal trigger ครับผลทั้งหมดกับ vanguard heal ได้เป็นสอง damage
ที่พลังเวททำไม
ทุกครั้งที่เห็นที่ครับบวกห้าพันเป็นตีคนละสองแปดสองแปด
เดี๋ยวดอทิกเกอร์พลังแวนจั่ว
โอ้ยไม่เข้าแล้วจบเลยครับผม
เชิญจั่วหนึ่งแล้วเวลาเอาคืน
มาเลยเอาคืนมา
ไลน์แบทเทิลซิสเตอร์โฟมีโพเทควันเคาน์เตอร์บัสหนึ่งจั่วหนึ่งแวนเป็นแบสซิสใส่โซบัสด้วย
โอเคครับ
จั่วอีกหนึ่ง
อืมได้อยู่อุ้ยห้ามพีจีนะโอเคครับโอ้โหเปิดหกเลยเหรอ
สกิลเวนทิ้งมือหนึ่งดูหกใบหนึ่งสองสามสี่ห้าหก
ครับชอบคำว่าเรียงตามใจชอบแบบโอ้อเนกประสงค์มาก
อืมคิดแป๊บ
ได้เลย
สองใบบนสี่ใบล่าง
ครับ
แบสซิทูใบบวกห้าพัน
ได้เลย
ดูบวกหมื่น
โอเคดูห้าพันเป็นไดริเกอร์หกหมื่นเอาวางเลยก็ได้นะยังไงก็ได้
อาจจะไม่ได้ก็ได้
โอ้โหขนาดนั้นเลยไม่น่าใช่หรอกไม่การหรอกมีวันปะล่ะ
ตีแวน
ไม่การคีคีก็มา
คีแวนพลังให้เรียกะ
ครับ
ฮิลทิกเกอร์
<coughs> มีการกักแดมพิวซะด้วยกักไม่ยอมขึ้นสูงอีก
อืมพลังให้ข้างนี้ค่ะ
โอเคสอง damage draw trigger ครับ
ได้ทิกเกอร์บวกหมื่น
พลัง vanguard จั่วหนึ่งใบ damage ที่สองครับโจอาไม่ใช่โจโซยตัน
สิบสี่ยี่สิบสี่สามสี่สี่สิบสี่สิบเจ็ดยี่สิบเจ็ดสามเจ็ดสี่สิบเจ็ดนี่บวกอีกห้าพันนาตีเป็นห้าสองอันนี้ตีก่อนสิบสี่
อืมเป็นห้าเป็นสี่สิบเจ็ดห้าสิบเจ็ด
อืม
อันนี้ พี จี ครับทิ้ง front trigger เติมมิโนครับ
อันนี้
stand and draw แล้วทำการ ride ครับดากอนิกไคเซอร์เวอร์มิเลียนเดอะบลัก Accel ทู จั่วหนึ่งใบ <coughs> คอสปาร์คแอโร่โซบาร์หนึ่งใบ Superior Ride ครับดากอนิกไคเซอร์วอร์มิเลียนเดอะบัต อืมอืม จากนั้นทุกครั้งที่วอร์มิเลียนเดอะบัตตี retire rear guard ได้ครับ ถูก rear guard ทุกทุกใบที่โดน retire จะไป bind zone แทนการถูก retire ครับ เปิด Accel สอง โอเคกระจายกระจายแบ่งพื้นที่หน่อยจนหนึ่งใบครับ พอครับเปิดห้าสาม หนึ่งสองสามสี่ห้าอ่า เอาบัตแอโร่ขึ้นมือครับ อืมพี่ยาครับ มาตัดสินกันในเทอนี้แหละทิ้งเรา trigger ครับ อืมทวิตัน แอโร่ไกบัน ดอ trigger ครับ เคาน์เตอร์บ้านหนึ่งของ vanguard เอาวอร์มิเลียนเข้า soul ครับ บวกหมื่นห้า หนึ่ง cri และหนึ่ง drive จากนั้น skill ของ vanguard ครับ soul blast การ์ดติดชื่อไคเซอร์จากใน soul ครับ บวกอีกหนึ่ง drive เป็นสี่ drive ห้า drive หก drive เจ็ด drive แปด drive อ่าแต่จบ turn พี่ยิงแปด dam <laughs> สองหมื่นเจ็ดสามหมื่นสี่สอง cri แปด drive vanguard ครับ ตีใส่แถวหน้าทุกใบ
อืม นี่ปล่อยเลย บาย
แปดได้เช็ค ใบแรกไม่มีใบที่สองไม่มีใบที่สามไม่มี ต่อใบที่สี่โอ้โห
นี่ไม่เอาไม่เอาอ๋อไม่มีซีซั่นเอ้ยไม่ใช่ไม่มี
ไม่มีไม่มีโจ
อืม
คีครับอ่าให้ปัดแอโร่เลย คนนี้บอกว่าอะไรนะถ้ายือ Excel จะบวกห้าพันด้วยโอเค แล้วก็หนึ่ง critical
อะไรอีกสอง
อีกสามได้
เอ้ยอีกสาม
ไม่มี front trigger แถวหน้าบวกหมื่น อ่า จากนั้นครับอ่า
เท่าไหร่เนี่ย
ฮะ
กี่ได้ละ
แปดได้เขาแล้ว
ใช่เหรอไหนแปดนั่นเจ็ด
เอ้า
อีกได้หนึ่ง
อีกได้หนึ่งฮึบไม่มีโอ้ อ่าเห็นใบสองใบครับไททันบวกหนึ่งหมื่น สองคนนี้ครับเห็นตีฮิตไปทั้งหมดสองรอบบวกคนละหมื่น คนนี้เห็นดีทายครับไม่ไม่เห็นบายครับบวกอีกห้าพัน รวม front ก็หมื่นห้าอันนี้รวม front ก็สองหมื่นรวม front ก็สองหมื่น รวม front ก็สองหมื่นรวม front หมื่นอันนี้รวม front ก็เป็น อ่ะอันนี้มา
อืม
อ่ะโอเคครับครับ โอเค เคไกบานครับพี่โอ๊ตให้ ให้ใครสามพันให้ซุยตันสามพันครับห้า พี จี คนนี้ตีห้าม auto เอาเบาๆก่อนหมื่นห้า สองหมื่นสาม สองหมื่น อ่า สองหมื่นแปด สามหมื่นสาม
ขีพลังแหวน
อุ้ยสามหมื่นสาม
ตอนนี้สองขีฮามาโตตีเท่าไหร่
อ่า ยืนสิบสองสิบเจ็ด ยี่สิบเจ็ดสามเจ็ดสี่สิบสอง
สี่สิบสองอันนี้ตีอะไรนะ
อันนี้สามสาม
อยู่
อันนี้ห้าม พี จี เอ้ยห้ามออดมันห้ามอะไรนะ ห้าม พี จี ใช้ห้าม พี จี อย่างเดียวอันนี้ สิบสี่สิบเจ็ดสามเจ็ด
ขีพลัง
โอ้ย เข้าโซจุดหนึ่งอ่ะสี่สิบสองสองที่ห้ามออโต้ครับ
ตัด
ขอหมื่นห้าเนี่ย
ตัดผิดอ่ะไม่มี
ไม่มีก็ต้องปล่อยแล้วครับสอง damage yes
การผิด
โอ้โหเอาห้ามห้าม พี จี ตรงนี้โอเค โอเค
ต้องพีจีก่อนแล้วค่อยอันนี้
ใช่ต้อง พี จี สักเลนหนึ่งเนาะแล้วก็ไปการ์ด
อ่าก็จบแล้วนะคะสำหรับคลิปไฟค่ะระหว่างออราเคิล
ไม่เป็นไร
ทิงแทงค่ะกับนารุคามิให้มันชนะบ้างแล้วกันนารุเนี่ยเนาะ
<laughs> ได้บอร์ดขนาดนี้เล่นได้ยังไงอ่ะ ได้บอร์ดมาก
ค่ะก็เป็นนารุคามิชนะไปสำหรับทุกคนที่ดูอยู่ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องอายามะด้วยนะคะแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่จะไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆของพวกเรานะวันนี้พี่ว่ากับพี่แค่ก็ขอตัวลาไปก่อนค่ะไว้เจอกันใหม่ในคลิปไฟหน้าวันนี้สวัสดีค่ะบ๊ายบาย
บ๊ายบาย